ก็อาจจะเห็นหลายคนเนี่ยเขากินอาหารเสริมกันเราก็อยากจะกินตามบ้างนะครับนะเพราะว่ากินแล้วดูอ่อนเยาว์ดูนู่นนี่นั่นนะครับจะได้ผลอย่างนั้นจริง ๆ หรือไม่เนี่ยสิ่งหนึ่งคุณจึงควรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการบริโภคสารเสริมอาหารก่อน และบางครั้งนี่นะครับเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรึกษาแพทย์ ซึ่งควรจะเป็นบุคคลที่มีความรู้ในการให้คำแนะนำกับคุณได้ แต่บางครั้งแพทย์หลาย ๆ คนก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับการบริโภคสารเสริมอาหารนะครับเพราะสารเสริมอาหารจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ในการรักษาโรคใด ๆ เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณจะกินเพื่อป้องกันนะครับหรือช่วยเสริมในอาหารปกติที่เราอาจจะได้รับไม่ครบหรือไม่เพียงพอ หรือให้พอเหมาะกับตัวคุณ เรามีทางช่วยเลือกครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ ๆ ในการที่จะตรวจร่างกายของคุณนะครับว่าเราขาดสารอาหารอะไร จากพฤติกรรมการบริโภคปกติที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราได้รับพอหรือไม่พอ การตรวจฮอร์โมน การตรวจหลาย ๆ อย่าง ก็จะพอบ่งชี้ได้ว่า คุณขาดสารอะไรและควรจะเสริมแบบไหน และในปัจจุบันนี้เนี่ยครับเราพบว่าเราสามารถที่จะจัดสารเสริมอาหารให้เฉพาะบุคคล ว่าของคุณควรจะต้องกินตัวนั้นตัวนี้ในขนาดนู้นนั้นนี้นะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคุณก็ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ เขาสามารถที่จะให้คำแนะนำในการช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆ เหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ